ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐาน บุญใดๆ ที่เป็นของข้าพเจ้าในโลกสมบัติ ขอพลังแห่งบุญทั้งหลายเหล่านั้น และพรนั้นจงพลันสำเร็จ แก่ข้าพเจ้าในชาตินี้ ชาติปัจจุบัน ขอให้ชีวิตของข้าพเจ้า และครอบครัวของข้าพเจ้า พรั่งพร้อมสมบูรณ์ไปด้วย ที่สุดแห่งรูปสมบัติ ทรัพย์สมบัติ คุณสมบัติ ลาภยศสรรเสริญสุข ให้เหลือกินเหลือใช้ เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างสะดวกสบาย ไปทุกภพทุกชาติ โดยไม่ต้องรอชาติหน้า และชาติใดๆ ขอความปรารถนาของข้าพเจ้าทั้งปวงนี้ จงเป็นผลสำเร็จ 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 ในวินาทีนี้ ในบัดนี้ ในวันนี้ ขอจงสมความปรารถนาทุกๆประการด้วยเทอญ นิพพานะปัจจโยโหตุ